แตนสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 1 วันกินอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูมื้อแรกกันนะครับ มื้อแรกเป็นข้าวโอ๊ต 50 กรัม แล้วก็ไข่นะครับ ทั้งใบเลย 3 ฟอง หน้าตาไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แต่ก็พอกินได้นะครับ แล้วก็วันนี้จะซ้อมเป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาโปรแกรมนี้นะครับไป follow along หรือเอาไปทำตามได้เลย แล้วก็หลังซ้อมก็จะถ่ายให้ดูครับเหมือนเดิมว่าผมทานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้มีแผนจะไปดู Spiderman No Way Home ผมเป็นติ่ง Spider-Man คือจริงๆแล้วผมไปดูมาเมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมไปด้วยความที่แบบหนึ่งคือตื่นเต้น แล้วมันตื่นเต้นจนลืมเก็บรายละเอียดนะครับว่าแล้ว <laughs> มันมีอะไรให้ผมสังเกตบ้างพวก Easter egg อะไรแบบเนี้ยโอเคก็เดี๋ยวทานมื้อนี้เจอกันในคลิปซ้อมนะครับ เจอกันมื้อหลังซ้อม แล้วก็ไปดูหนังนะครับ พอไปดูหนังกลับมาก็มาพูดคุยความรู้สึกหลังดู Spiderman No Way Home ขอย้ำนะครับว่าผมจะไม่สปอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค เจอกันคลิปซ้อมครับผม โอเคครับ ในมื้อหลังซ้อมผมก็จะทานเป็นขนมปังแล้วก็ เวย์โปรตีนนะครับ จริงๆอ่ะไม่ค่อยกินเวย์หรอกนะ แต่ว่าช่วงนี้มันรีบนะครับ มันแบบธุระด่วนมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันก็ประหยัดเวลาด้วย ก็หลังจากทานมื้อนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะอาบน้ำนะครับ เตรียมตัวไปดู Spider-Man นะครับ ก็ขอ enjoy กับมื้อนี้ครับ เจอกันในวิดีโอที่เหลือ ก็หลังจากที่ได้ไปดู Spiderman No Way Home นะครับ ผมรู้สึกหายใจไม่ออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอกลับมาคุยปกติก่อน โอเค เข้าเรื่องของเราเลยดีกว่า ความรู้สึกหลังดู Spiderman No Way Home จบนะครับ ก็สนุกมากนะครับ ความรู้สึกคือแบบสนุกมากๆ แล้วก็ผมมีความสุขมากๆที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ทั้ง 2 วันเลยนะครับ วันแรกกับวันที่2นะครับ วันแรกเนี่ยผมไปดูนะครับ อาจจะยังดูแบบงงๆ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรชัดมากนะครับ เพราะว่า 1 คือตื่นเต้น ก็จังหวะที่ผมดูเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ แบบผมลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะขาดบางตอนไป วันนี้ไปดูเป็นพากย์ไทยนะครับ เมื่อวานไปดูซาวแท็กของโรงโคตรดีนะครับ ซาวแท็กแม่งก็ดีอยู่แล้ว พากย์ไทยก็เป็นทีมงานเดิมนะครับ เป็นทีมพากย์ทีมเดิมนะครับ ซึ่งทำไว้ดีมากๆ ในส่วนของข้อที่ผมรู้สึกว่า ต้องติเนี่ยคือมันไม่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้วิเคราะห์หนังเก่งอะไรขนาดนั้น เรื่องของคะแนนก็ให้ 10 เต็ม 10 มี 100 ผมให้ 100 เลยจริงๆ คือผมเป็นติ่ง Spider-Man นะครับ เชื่อเลย โอเค ก็พูดคุยความรู้สึกหลังดู Spiderman No Way Home จบนะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับ แนะนำให้ทุกคนไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วคุณจะได้ พบกับความสุขที่แม่งอัดอั้นมานานน่ะนึกออกใช่ไหมคือเรารอหนังเรื่องนี้มาแบบมานานมากๆอะแล้วพอคุณได้เข้าไปดูนะทุกอย่างแม่งจะปลดล็อกเลยเป๊าะนะครับคุณจะมีความสุขชิบหายเลยนะมีความสุขโคตรๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าแบบเราทุกข์มาทั้งปีอะนะหนังเรื่องนี้นะครับเป็นความสุขที่ ทุกคนควรจะได้นะครับก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับก็แนะนำให้ไปดูกันเยอะๆนะครับผม โอเค หลังจากไปดูหนังมาเราก็ <laughs> สูญเสียพลังงานไปค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะกินนี่ครับข้าวผัดไข่กับปลากระป๋องนะครับแล้วก็มื้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็น คลีนหน่อยนะจะเป็นข้าวสวยกับไก่ย่างนะครับที่ทำไว้นะ ตอนนี้เป็นเวลา 01:11 น.นะครับก็จบคลิปเอาไว้เท่านี้เพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวไปมากกว่านี้นะครับเป็นวันที่ 25 ธันวาแล้วเนาะ Merry Christmas ครับทุกคนสำหรับใครที่มีคำถามนะครับหรืออยากจะแชร์ความรู้เกี่ยวกับฟิตเนสนะครับหรือพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าตัว Spiderman No Way Home นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันได้แต่ห้ามสปอยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Merry Christmas ครับผม